สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบไฟล์ขยะใน Windows สิบ นะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่กลับมาสำหรับใครที่อยากทำในส่วนของ Windows 11 ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีแรกก็ไปที่นะครับทำการคลิกขวาที่ปุ่ม Windows แล้วพิมพ์คำว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ temp เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับมันจะเปิดในส่วนของตัวไฟล์ขยะขึ้นมาเยอะเลยถูกไหมครับ ในส่วนนี้ก็ให้ทำการกด Ctrl A นะครับ มันจะทำการคุมทั้งหมด แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก Delete แล้วก็กด Yes ก็จะเป็นการลบไฟล์ขยะต่างๆนะครับสำหรับไฟล์ไหนที่ลบไม่ได้มันก็จะขึ้นไฟล์ in use ก็ให้กดติ๊กเลือกที่เป็น do this for all current item แล้วแล้วกด skip นะครับ ในส่วนนี้ก็กด skip ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นการว่าแบบว่าให้ทำการข้ามไฟล์ที่กำลังใช้งานอยู่นะครับสำหรับนี้เป็นวิธีแรกนะครับสำหรับการลบไฟล์ขยะ ไฟล์ขยะพวกนี้ก็ถ้าลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันลบไฟล์ไปหลายไฟล์แล้วก็step ที่สองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็นะครับ วิธีที่ สอง ก็ไปที่ปุ่มนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Run เหมือนเดิม คลิกขวาแล้วเลือก Run หรือกดปุ่ม Windows R นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า service นะครับ service มี s นะครับ ก็ services msc ทำการติ๊กโอเคนะครับทำการเลือกโอเคแล้วมันจะเปิดในส่วนของ Windows Service ขึ้นมา ในส่วนนี้ก็ให้ทำการคลิกขวาที่ Service ที่ชื่อว่า Windows Update กด Stop นะครับ มันเป็น Running อยู่ทำการกด Stop เรียบร้อยไปที่ Drive C ของเรา ไปที่ C แล้วก็ในส่วนของ Windows แล้วก็หาไฟล์เอ่อหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Software Distribution นะครับ ให้ทำกว่าให้ทำการลบ ก็คือคลุมทั้งหมดนะครับ ก็คือกด Ctrl A ก็ได้นะครับ คลุมทั้งหมดแล้วก็กด Delete แล้วกด Yes นะครับ มันก็จะทำการลบไฟล์ทั้งหมดแล้วก็กลับมาในส่วนของหน้า Service Windows สำหรับ Windows Update ก็ให้คลิกขวาแล้วเลือก Start อีกทีหนึ่ง ในส่วนนี้จะเป็นการลบไฟล์ขยะต่างๆของ Windows Update ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้พื้นที่กลับขึ้นมาก็คลิกขวาที่ Drive C ของเราเข้ามาที่ This พี ซี แล้วก็คลิกขวาที่ Drive C เมื่อทำการคลิกขวาที่ Drive C เรียบร้อย มันก็จะมีในปุ่มของ Disk Clean Up ทำการเลือก Disk Clean Up ขึ้นมาจากนั้นนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจกด Disk กด Clean Up System File หนึ่งครั้ง นะครับ มันจะทำการ calculating นะครับ คือการคำนวณก่อนแล้วก็เลือกขึ้นมานะครับ มันจะเปิดอีกหน้าต่างหนึ่งในส่วนนี้นะครับ ให้ทำการเลือกทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะสรุปว่าถ้าหลังจากที่เรา clean up ไปแล้ว มันจะได้พื้นที่กลับมาเท่าไหร่ เท่านี้นะครับ ก็จะเป็น สาม วิธีนะครับ ที่เราจะได้ Drive C พื้นที่ใน Drive C ของเราคืนมา หลังจากใครที่ทำแล้วแนะนำให้ทำการ restart คอมพิวเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นลองเช็คดูว่า Drive C พื้นที่ของเพื่อนๆก็จะได้พื้นที่กลับมาแน่นอนนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ